เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถยนต์ Mercedes-AMG GLE ห้าสิบสาม แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองขับเล่น ๆ กันหน่อยว่า มันจะโหดแค่ไหนกันเชียว สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Mercedes-AMG GLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus แล้วนะครับ แค่พูดชื่อรุ่นเนี่ยก็เสียเวลาไปประมาณ สาม วินาทีแล้วนะ ความรู้สึกแรกเลยอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบแล้วนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปรีวิวไว้ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วแล้ว อันนั้นก็ชอบมากแล้วนะ แต่ feel ของ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม อ่ะ มันจะแบบกระทันกระทันหน่อยอ่ะ จะพูดยังไงใช้คำอะไรดี มันจะกระแทกกระทันหน่อยเนาะ ด้วยความสไตล์เป็นรถคูเป้มั้ง แต่พอมาอยู่ใน GLE ห้าสิบสาม เนี่ย เฮ้ย feel มันดีอ่ะ จริง กล้องนิ่ง ๆ หน่อย feel มันดีจริง ๆ ครับ คือมันได้ความนุ่มนวล แต่ว่าบอกก่อนว่าตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ในโหมด comfort นะ ในหน้าตาเนี่ยกล้อง pan ไปครับ หน้าตาตัวนี้ผมชอบมากนะ เป็นหน้าตาบอกของ AMG Performance นะครับ ก็จะบอกของตัวอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ บอกกำลังเครื่องยนต์ torque แรงบิดต่างๆ เนาะ เนี่ยตอนนี้ผมเหยียบอยู่แค่ประมาณพันรอบอะ พันสองพันรอบเนี่ยโหดู torque ดิ เมื่อสักครู่กดไปแค่ สองพัน รอบเองเนาะ เนี่ย torque พุ่งไปที่ สองสามร้อย เลยอะโหดจริง โหดจริง เดี๋ยวลองดูอีกที เนี่ย สองพัน รอบ torque คัดซัดเข้าไป สี่ร้อย แล้วอะเพราะฉะนั้นนี่แค่ comfort นะครับ เดี๋ยวเจอทางตรงก่อน โล่งๆ ถามก่อนว่า สี่โมงเย็นเส้นสาทรจะโล่งตรงไหน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองความเร็วนิดนึง แต่ว่ามองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้โล่งให้ลองเท่าไหร่เนาะ ลองในโหมด comfort ก่อนแล้วกันนะครับ ปกติอะต้องบอกก่อนว่าผมอะไม่ใช่เป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ขับรถเร็วเนาะคือเลิกขับรถเร็วมานานแล้วอะแต่ทำไมถึงกล้าเหยียบกล้าลองอย่างเงี้ยเพราะว่า feeling ความรู้สึกอะมันมั่นใจจริงๆนะ คือมันนุ่มอะแล้วรถอะสูงนะรถ SUV ทรง GLE เนี่ยมันเป็นตัวถังที่สูงอะแต่ว่าความรู้สึกมันสบายมากเลย มันไม่โคลงไม่โยนเลยแล้วเมื่อสักครู่ที่ลองเหยียบดูแค่ประมาณเนี้ยความเร็วไต่อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบอะแล้วไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย โอ้โห ผมว่าไม่เกิน สอง วิจริง นี่คือแค่โหมด comfort เท่านั้นเอง ไอ้ครั้นที่จะลองเข้าสปอร์ตตอนนี้ก็ ท่านนั้นอาจจะไม่ปลอดภัยนักนะครับ อันนี้ไม่เซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่อย่างใด โอเค แต่คือบอกก่อนเลยว่าดีอ่ะ ดีใครที่อาจจะมองว่ารถยนต์ เอ เอ็ม จี อ่ะ เป็นรถยนต์ที่สปอร์ตจะแข็งกระด้างอะผมว่าสำหรับ GLE ห้าสิบสาม คันนี้ลืมความคิดนั้นไปได้เลยนะ เพราะว่ามันนุ่มอ่ะแรงโอเค อาจจะมีเสียง คือบางท่านอาจจะเป็นรถครอบครัวนึกออกไหมครับ แบบว่ามีน้องมีเด็กอะไรจะนั่งไปด้วยก็ตามเนี่ย เสียงมันก็จะมีเสียงอารมณ์เสียงเครื่องยนต์อะเสียงท่ออะนิดนึง นี่ขนาดยังไม่ปรับโหมดสปอร์ตนะ เดี๋ยวผมลองปรับดูสักหน่อยไหม กล้องจับไปที่จอเลยครับ ตอนนี้เป็นโหมด comfort ใช่ไหมครับ สปอร์ต Sport Plus ไปเลยดีกว่า โอ้โห เป็นไง เสียงท่อเป็นไงครับ ปับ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  เราก็ต้อง อะไรเรียกว่าอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัยก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้จะออกสู่โลกโซเชียลด้วยก็ ตำรวจอาจจะมาจับย้อนหลังได้ ได้ยินเสียงท่อไหมอ่ะ ปุ๊บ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  ล้อเล่นล้อเล่น เสียราคาหมด เดี๋ยวหาว่ามาเล่นปลาหี บอกเลยครับว่าเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าไอ้เจ้าตัวช่วงล่างก็จะปรับเป็นโหมดสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติอ่ะถ้าเป็นในรถที่เป็น passenger car ทั่วไปอ่ะในรถอย่าง C Class E Class ที่เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างมันจะกระด้างขึ้นนะครับ แต่ว่าในรุ่น GLE ห้าสิบสาม คันเนี้ย ผมกลับรู้สึกว่ามันขับ เรียกว่าขับมันขึ้นอ่ะ แรงขึ้นสนุกขึ้น แต่ไม่แข็ง คือหนึบอ่ะ แต่ว่าไม่กระเขาเรียกว่าไม่กระเทือนอ่ะ ไม่กระเด้งอ่ะ อันนี้คือดีจริงๆ เท่าที่ผมอยู่กับ Mercedes-Benz มานะ ที่ลองทดลองขับอ่ะ ผมจะชอบ อ่า AMG CLS ห้าสิบสาม มากที่สุด วันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว กล้าบอกเลยว่า หกล้านมีทอน หากผมมีเงินขนาดนั้นนะครับ ผมซื้อ จบแล้วถ่ายทำไม มาถึงภายในห้องโดยสารนะครับ เมื่อสักครู่อาจก็ลองเล่าถึง feeling ความรู้สึกการขับขี่แล้วนะครับ รถคันนี้ก็มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะครับ คือหลายท่านถามว่าเฮ้ยเมืองไทยจะมีไว้ทำไมร้อนต้องบอกก่อน กระจกหลังคาซันรูฟเนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ แต่สังเกตว่าจะเป็นสีเข้มเลยคือเป็นกระจก privacy glass นะครับที่มีการย้อมสีมาแล้ว แล้วก็มีความหนากว่ากระจกปกตินะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกันความร้อนได้ระดับหนึ่งแหละ ที่ท่านบอกว่าร้อนน่ะ เชื่อผมนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกอากาศของเมืองไทย แล้วก็พอเรามองเห็นว่าเป็นกระจกอะเราจะคิดว่าร้อนจริงๆอะไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันกรองแสงมาแล้ว กรองความร้อนมาแล้วระดับหนึ่งเลยนะ ไปดูห้องโดยสารด้านหลังครับ อย่างที่บอกครับว่าคันนี้เป็นตัวถัง จี แอล อี นะครับ ก็เป็นคือเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ กว้างขวางมาก สามารถรองรับ ไอโซฟิก นะครับ เบาะเป็นคาร์ซีทติดตั้งเหล็กได้ เพราะฉะนั้นเดินทางท่านจะไปแคมปิ้ง ท่านจะไปขับ สนุกสนุกสปอร์ตสปอร์ต มันตอบโจทย์หมดเลย แล้วก็เออ แพนมาที่หน้าผมมั่งนี่ อ่า หลายท่านว่าแบบมาดูรถใช่ไหม คันมันใหญ่มากเนอะ ถ้าดูที่ต้นคลิปอะ แล้วบอกว่าใช้ในเมืองจะเป็นยังไง เชื่อผมเถอะครับ ถ้ามาลองขับจริงจะรู้เลยว่าคล่องตัว โอเค จริงๆครับ ใช้ในเมืองไม่ได้รู้สึกว่าลำบากหรือว่าใหญ่โตเกะกะอะไรเลย มันคล่องตัวจริงๆ โอเคครับ เลี่ยงไม่ได้ว่าถ้าในตึกออฟฟิศในกรุงเทพบางตึกที่ที่จอดแคบๆอ่ะก็อาจจะแบบมินเมมินเมหน่อยเนาะ ต้องขับแบบชำนาญหน่อย แต่ถ้าความคล่องตัวทั่วไปเนี่ย เชื่อเหอะครับว่าทัศนวิสัยมันกว้างขวางมาก ตอนนี้นิสสันนาวาร่าแซงไปหนึ่งคันแล้ว ไม่มีในสคริปต์เลย <laughs> ผมพูดทำไมวะ โอเค ก็อยากอยากบอกครับว่า ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน ในในเพื่อนๆเซลล์นะ เพื่อนๆพี่น้องเซลล์ชอบคุยกันว่า เฮ้ย พี่ ถ้าพี่มีตังค์อ่ะ มีตังค์สักสี่ห้าล้านหกล้านเนี่ย และอยากซื้อรถเบนซ์สักคันอ่ะ Mercedes สักคันอ่ะ พี่จะชอบชอบรุ่นไหนซื้ออะไร ผมอาจจะตอบเสมอว่า AMG ซี แอล เอส ห้าสิบสาม วันนี้ผมเปลี่ยนคำตอบแล้วครับ ถ้าผมมีเงินประมาณ ห้าหก ล้าน แล้วจะซื้อเบนซ์สักคันหนึ่งนะครับ ผมเลือก จี แอล บี สองร้อย Progressive ผมจะเลือก Mercedes-AMG GLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คันนี้แน่นอน ผมว่ามัน เชื่อเถอะครับ ถ้าหกล้านอะไม่รู้จะพูดยังไงอะดีจริง ไม่ไม่แข็งเลยมันนุ่มอะนุ่มไหมล่ะ ตากล้อง นุ่มไหม วันนี้ก็ยาวแล้วนะ คลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้ว ยังไงก็ ยังไงก็ขอไปสรุปท้ายคลิปแล้วกันครับ ในราคา หก ล้านมีทอนเนี่ย ผมว่าสำหรับผมนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นรถที่ดีที่สุดนะ ผมไม่ได้พูดว่าคันนี้คือดีที่สุดดีกว่ายี่ห้ออื่นที่เราจะไม่พูดถึงนะครับ ไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่ผมมองว่ารถคันนี้ผมชอบ แล้วผมว่าถ้าผมมีเงินนะ มันเหมาะกับผม เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมนั่นเอง คือไม่อยากขับเร็วอะในเมืองอันตรายนะ เราต้องรักษากฎจราจรใช่ไหมครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ต้องมีเงินถึง สามสิบ ล้านหรอกครับ มีแค่ หก ล้านนะผมก็ซื้อแล้วคันนี้ แม่